วันนี้พาไปชมยนตรกรรมสุดหรูโมเดลล่าสุด TOYOTA CAMRY ประหยัดไปกว่า สองแสน กว่าบาท วันนี้ไปดูกันว่าสวยแค่ไหน ล้ำแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้นะครับผมเป็นต่อนะครับ พามาชมรถยนต์สวยๆ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ ตื่นเต้นที่จะนำเสนอนะฮะรถที่เป็นโมเดลใหม่ๆนะครับ วันนี้พามาดูด้านหลังของผมนะครับ ผมเกริ่นไปแล้วนะ TOYOTA CAMRY โมเดลล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่าด้วยหน้าตาด้วยแบรนด์ของทาง Toyota ด้วยรุ่นของเขาเองนะครับ Camry เป็นเจ้าตลาดในเรื่องของรถเขาบอกว่าเป็นตัว D segment นะครับ เป็นรถหรูนะครับ ผู้บริหารแล้วกันนะครับ วันนี้ผมพาไปชมว่าคันนี้ สวยแค่ไหนและมีอะไรที่พิเศษไปบ้างนะครับ หลายคนคงได้เห็นแล้วนะฮะว่าตัวนี้นะฮะโมเดล Camry หน้าใหม่ตัวนี้เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับทำให้ ในเรื่องของรูปลักษณ์ผมมองว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตาที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูแปลกนะฮะ ดูสวยงามดู หรูแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ด้วยหน้าตานะครับเห็นไหมครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หลายคนหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของการออกแบบของ Toyota Toyota รุ่นนี้ ซึ่งอพอเปิดตัวปุ๊บหลายคนมองเอ้ยไม่ใช่ Camry นะถ้าเป็นทรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปลักษณ์เองนะครับ ขนาดรถก็แล้วแต่นะครับ ฐานล้อกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าตานะครับที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับ จริงๆอ่ะ หน้าตาทรงนี้นะครับ มีตั้งแต่ยาริสแล้วนะยาริส อัลติสเองต่างๆ ทั้งหมดของโมเดลที่เป็นปี สิบแปด Toyota เปลี่ยนใหม่หมดเลย และมาโดดเด่นในโมเดลของ Camry โฉมนี้นะครับ ในเรื่องของที่ที่สวยนะที่ผมว่าสวยมากเลยนะก็คือการออกแบบตรงนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีไฟที่เป็น แอล อี ดี นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟไฟหน้านะครับที่มีโคมไฟที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็เป็นไบบีมนะครับ มีไฟ สูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามสวยงามนะครับก็จะเป็นการออกแบบหรือการวางเส้นสายของทางด้านหน้าของเขาดูหล่อมากเลยทีเดียวนะครับ สีนี้ด้วยนะครับ สีนี้จะเป็นสี Platinum White Pearl นะครับที่ทาง Toyota บอกว่าเป็นเบอร์ที่ใช้ใหม่นะฮะเป็นเบอร์ที่ที่ดูเป็นมุกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะใช้เบอร์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ประมาณนี้นะนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่ตัวนี้จะเป็น ศูนย์แปดหก นะครับ เป็นอีกเบอร์หนึ่งเอาง่ายๆนะครับ และถ้าเป็นสีนี้นะครับรถใหม่ก็แพงกว่ากันอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับโอเคมาดูในเรื่องของรอบคันกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับ ดูรอบคันก็ บอกไปแล้วนะครับว่าโมเดลนี้นะครับปรับเปลี่ยนไปเยอะมากปกติแล้วเนี่ยถ้า TOYOTA CAMRY เองนะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะครับถ้าเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ย Toyota เขาจะให้อุปกรณ์มาก็คือได้รูปลักษณ์หน้าตาแหละแต่อย่างกล้องเองก็ไม่ได้นะครับบางทีแฟนๆ Toyota อาจจะบ่นนะเรื่องจอก็ไม่ได้แต่ในโมเดลนี้ให้มาหมดเลยนะครับให้มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องถอยเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ในเรื่องของจอ เจ็ด นิ้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูรอบคันกันหน่อยเห็นไหมครับการออกแบบของทาง Toyota เองมันจะเป็นตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหมลึกมากว่าเดิมนะครับแล้ว Toyota ก็แปลกอีกอย่างนึงก็คือทำเสา A ตรงนี้นะครับเล็กมากเห็นไหม นะครับไม่บดบัง ทัศนวิสัยอย่างนี้ดีกว่านะครับอยู่ด้านในเนี่ยจะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในจะเห็นได้ชัดมุมกว้างมากเลยทีเดียวนะครับให้ดูรอบคันกันหน่อยล้อจะเป็นอลลอยขอบ สิบหก นะครับยางเป็น Bridgestone นะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าอันนี้จากโรงงานนะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ นะครับโอเคมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับสำหรับที่เพิ่มแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมนั่นก็คือคำว่า Camry มาอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะคำว่า Camry มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้นะครับในเรื่องของ การวาง ท้ายรถเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะดูดูเรียวแล้วก็ดูดูหรูดูสปอร์ตขึ้นทีเดียวนะฮะนะครับแต่เหมือนค่ายยุโรปหลายๆแบรนด์เลยทีเดียวนะนะครับด้านล่างชายล่างก็จะมีแอบตัดเป็นสีดำ อ่าเป็นเป็นสีดำให้มันดูตัดกับสีขาวสวยเลยนะครับสวยเลยนะ นะครับโอเค นะ ไปนี่ครับสัญลักษณ์ก็บอกว่าเป็น สองจุดศูนย์ G เดี๋ยวรีบไปดูภายในนิดนึงนะครับเพื่อให้ดูว่า มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะฮะนี่พอเปิดประตูเข้ามานะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับในเรื่องของการออกแบบที่ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นแผงประตูเองนะครับหรือว่า อ่าเนี่ยตั้งแต่แผงประตูไปเลยก็ได้นะครับนะครับคอนโซลตรงนี้นะครับปุ่มกดแผงควบคุมตรงนี้นะครับเป็น piano black นะครับการใช้งานก็ครบเลยในตรงจุดเดียวเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งมือเปิดนี่ค่อนข้างที่จะพอดีนะนะครับ วางแขนได้สะดวกนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะออกแบบมาให้รับกับคอนโซลด้านหน้าเพื่อลดเสียงรบกวนด้วยนะครับคอนโซลด้านหน้าทั้งทั้งภายในไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเริ่มมืดแล้วนะครับเพราะว่าภายในจะเป็นสีดำด้วยนะครับถ้าเป็นสีรถเป็นสีสีแดงนะแล้วมันมีสีน้ำตาลด้วย เขาจะภายในจะเป็นสีเบจนะครับแต่ตัวเนี้ยสีขาว ภายในจะเป็นสีดำ นะครับด้านภายในก็ รู้นะฮะเห็นไหมครับเรื่องคอนโซลที่ TOYOTA Camry ให้รายละเอียดในเรื่องของ คอนโซลที่มีความ เอื้อเขาเรียกว่า เอื้อประโยชน์ต่อคนขับนี่ดีกว่านะครับเพราะว่าทำให้ควบคุมได้ง่ายนะครับแล้วก็การจัดวางตำแหน่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของเกียร์ปกติแล้ว Toyota จะเป็นขั้นบันไดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นแบบเรียบซึ่งนะฮะพื้นที่การ ที่ได้เพิ่มมาก็คือเห็นไหมครับได้วางแก้วสอง สองที่เลยนะครับแล้วก็คันเกียร์ก็จะเป็นแบบตรงที่เลื่อนได้ง่ายมากนะครับผมแล้วก็จะมีช่องด้านล่างที่เป็น wireless charger สำหรับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับและก็ยังเลื่อนปิดเปิดได้ด้วยนะตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับเรื่องของจอก็เป็นทรงตัว Y นะครับทาง Camry ก็บอกว่า คือให้ผู้ขับขี่ได้เห็นชัดมากขึ้นเนาะแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยที่ โฉมนี้ให้มานะครับก็คือจะมีในเรื่องของถุงลมลมนิรภัยนะครับ เจ็ดตำแหน่งนะครับเจ็ดตำแหน่งเลยทีเดียวถ้าเป็นตัวตัว สองจุดห้า จะได้เก้าตำแหน่งเลยแต่ก็เจ็ดก็เพียงพอนะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่ควรมีแต่ไม่ควรใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับในเรื่องของเบาะเห็นไหมฮะเบาะเป็นทรงใหม่แล้วนะครับเห็นไหมฮะโอบไหล่ได้เยอะขึ้นนะครับทรงหัวเบาะจะไม่มี ให้เห็นชิ้นชิ้นเขาเรียกว่าข้อต่อของของหัวเบาะแล้วนะครับเห็นไหมนะครับตูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ผมไปนั่งแล้วมีความรู้สึกว่าต่ำ ต่ำมากเลยนะครับเหมือนรถสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับพวกปุ่มควบคุม ด้านหลังก็มีนะครับผมปรับแปดตำแหน่งทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับฝั่งโน้นด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมนะฮะสำหรับ Camry ก็จะมีม่านบังแดดที่เป็นไฟฟ้ามาให้นะครับแล้วก็ตัวม่านบ้านด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมี เป็นม่านบังแดดปิดให้นะครับแบบนี้ นะครับทาง Toyota ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ นะฮะโอเค คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูก่อนดีกว่านะครับนิดหนึ่งนะครับ ก็ push start smart keyless มีให้หมดนะตัวนี้ นี่นะครับหน้าจอของ Toyota ก็ ฟืบนะฮะ เห็นไหม โอ้นี่นะฮะ น่าเห็นไหมฮะ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับผม หน้าจอแอร์เป็น Dual แยกซ้ายขวานะครับผมควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ เนี่ยยังไม่แกะเลยอ่ะเนี่ยพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ อันนี้เราจะไม่แกะนะครับเราจะให้เจ้าของตัวจริงเขาแกะนะครับ <laughs> นะครับกุญแจ Smart Keyless ก็ครบนะครับครบการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะครบๆเลยนะครับมี auto stop ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวดู ห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับ TOYOTA Camry โมเดลนี้อย่างที่บอกครับผมเป็นตัว ที่ไม่ที่ที่ปรับเปลี่ยนมาแหละนะครับแต่ว่าในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็ได้มาจากตัวที่แล้วนะครับผมมีการ ปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับก็ รุ่นที่แล้วนะครับมาจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้เครื่องตัวนี้แหละนะครับเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมก็คืออ่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับเขาบอกว่าตัวนี้จะมี การเพิ่มแรงม้ามากขึ้นนะครับในในโมเดลนี้นะครับผมประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยสามารถเติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับถ้าเป็นเครื่อง สองพัน นะแต่ถ้าเป็นเครื่อง สองจุดห้า ไฮบริดจะเติม อี ยี่สิบ ได้แต่ตัวเนี้ยจะเติม อี แปดห้า ได้เลยนะครับนะครับความเดิมความสวยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะใหม่มากจริงๆนะครับ เอาง่ายๆว่า ท่านใดซื้อไปนะครับก็ยังได้ประกันศูนย์อยู่เลยนะครับสามปีแสนกิโลไม่ถึงสักอย่างสามารถที่รับประกันต่อจากศูนย์ได้เลยนะครับ โอเคนะนะครับให้ดูความเดิมความสวยแล้วเรียบร้อยนะครับใหม่จริงๆครับคันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับสำหรับ โมเดลนี้นะครับ New Model ของทาง Camry นะครับเปิดตัวป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทถ้าเป็นสีขาว Platinum White Pearl ตัวนี้นะครับเพิ่มอีก หมื่น ก็เป็น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับขอขายคันนี้นะครับในราคาพิเศษอีกเช่นเคยครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเป็นราคาค่าตัวของ TOYOTA Camry คันนี้นะครับผม สองจุดศูนย์ G โมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสอบถามเข้าได้ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับเบอร์โทรนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยท่านใดที่อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการออกรถหรือว่าอยากจะ สอบถามเรื่องว่าเราสามารถซื้อได้ไหมจะดาวเท่าไหร่ยังไงทักเข้ามาถามก่อนได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจสวยๆอีกเช่นใหม่ๆเหมือนกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าช่วงนี้นะครับก็อยากให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับถ้าท่านใดเดินทางนะครับผมก็อยากให้ดูแลเรื่องของการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ห่วงสุขภาพของทุกๆท่านนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ